สวัสดีค่ะ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับประเด็นข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวนลินา เจตนานนท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา มอบหมายให้ นางสาวบุษรา บุษยรัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการประชุมชี้แจง แนวทางการขับเคลื่อน การพัฒนารูปแบบการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารราชการในจังหวัดให้มีการทำงานที่มีผลสัมฤทธิ์สูง ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามแผนการปฏิรูปประเทศด้านการบริหารราชการแผ่นดิน ฉบับปรับปรุง ณ ห้องประชุมภูผา ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดพังงา ซึ่งจัดโดยสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ ผ่านระบบ Zoom Application ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา ได้เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดพังงา ครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพังงา โดยมีนายจำเริญ ทิพยพงษ์ธาดา ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในการประชุม พร้อมทั้งร่วมออกเยี่ยมผู้ประกันตนที่เป็นผู้ทุพพลภาพค่ะ และในวันเดียวกัน ได้มีลูกจ้างเข้ายื่นคำร้อง เรื่อง ค่าจ้าง ค่าชดเชย ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการรับคำร้อง และสอบสวนข้อเท็จจริงลูกจ้าง พร้อมทั้งชี้แจงสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ลูกจ้างมีสิทธิที่จะได้รับ พร้อมทั้งอธิบายขั้นตอนการดำเนินการให้ลูกจ้างผู้ร้องทราบค่ะ และในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา และนางสาวจิราพรหนูจันทร์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ได้เข้าร่วมงานวันสถาปนามหาวิทยาลัยรามคำแหง ครบรอบ ห้าสิบ ปี ณ มหาวิทยาลัยรามคำแหงสาขาวิทยาบริการ เฉลิมพระเกียรติจังหวัดพังงา โดยมีนายธรรมนูญ ศรีวัฒนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานในพิธีค่ะ และในวันเดียวกัน ได้มีลูกจ้างเข้ายื่นคำร้อง เรื่อง ค่าจ้าง ค่าชดเชย ซึ่งพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการรับคำร้อง และสอบสวนข้อเท็จจริงลูกจ้าง พร้อมทั้งชี้แจงสิทธิประโยชน์ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่ลูกจ้างมีสิทธิที่จะได้รับ พร้อมทั้งอธิบายขั้นตอนการดำเนินการให้ลูกจ้างผู้ร้องทราบค่ะ และในวันเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา มอบหมายให้นางสาวบุษราบุษยรัตน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์อย่างยั่งยืน ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง พลตำรวจเอกธรรมศักดิ์วิชารยะ เป็นประธานผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ค่ะ สำหรับการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพังงา และในสัปดาห์หน้านี้ ทีมสร้างสรรค์ข่าวของเราจะมีอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามและรับชมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ